K's Market เราคือบริษัทผู้นำเข้าเนื้อพรีเมียมคุณภาพสูง คัดสรรเนื้อคุณภาพจากฟาร์มส่งตรงถึงมือคุณ เริ่มต้นจากที่คุณการ ซี อี โอ ผู้ชื่นชอบการทานเนื้อพรีเมียมเป็นพิเศษ ด้วยความรู้ความเข้าใจอันลึกซึ้งในเนื้อแต่ละชนิด บวกกับประสบการณ์ตรงในการเฟ้นหาเนื้อคุณภาพจากทั่วมุมโลก ทำให้ K's Market เป็นที่รู้จักของผู้ที่ชื่นชอบเนื้อ จนถึงร้านอาหารต่างๆ ที่ใช้เนื้อวัวเกรดพรีเมียมเป็นวัตถุดิบหลัก จุดเด่นคือ ความพิถีพิถันในการคัดเลือกเนื้อ คุณกันลงลึกถึงแหล่งที่มาของเนื้อ ตั้งแต่การเยี่ยมชมฟาร์ม สภาพแวดล้อม การเลี้ยงดู อาหารที่วัวได้รับ เพื่อให้มั่นใจว่าเนื้อทุกส่วนที่นำมาจำหน่ายนั้น มาจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวากิวจากญี่ปุ่น เนื้อนิวซีแลนด์ หรือเนื้อวากิวจากออสเตรเลีย K's Market นำเข้ามาอย่างถูกต้อง ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ จึงมั่นใจได้ว่าเนื้อทุกชิ้นมีคุณภาพสูง และได้รับมาตรฐานปลอดภัย นอกจากนี้รวมไปถึงวิธีการตัดแยกส่วนต่างๆของเนื้อให้ด้วย เราให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกท่าน ทั้งก่อนและหลังการขายเป็นหัวใจหลัก สำหรับนักชิมผู้หลงใหลความเหนียวนุ่มของเนื้อวัว คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าการได้ลิ้มลองเนื้อวัวระดับพรีเมียมนั้น ถือเป็นสวรรค์ของคนรักเนื้ออย่างแท้จริง โดยเฉพาะราชาแห่งเนื้ออย่างวากิว ที่แม้จะมีราคาแพงแสนแพงขนาดไหน แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยอมเทกระเป๋าเพื่อให้ได้ลิ้มลองรสหวานฉ่ำของมันสักครั้งในชีวิต เหตุใดเนื้อวากิวจึงมีรสชาติอร่อย ทำไมมันถึงครองใจผู้คนได้มากขนาดนี้ วากิว คือเนื้อวัวที่มีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น เนื้อชนิดนี้มีจุดเด่นคือ ไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อคล้ายลายหินอ่อน ยิ่งมีลวดลายมากขึ้น รสหวานนุ่มละมุนลิ้นก็จะมากขึ้นเท่านั้น จึงทำให้วากิวกลายเป็นเนื้อชั้นเยี่ยมติดอันดับได้อย่างไม่มีข้อสงสัย ส่วนคนที่กลัวอ้วนไม่ต้องกังวลใจ เพราะไขมันที่ว่านี้จัดอยู่ในประเภทให้ประโยชน์ต่อร่างกายด้วย สาย healthy หายห่วงนะคะ เพราะไขมันจากสัตว์มีผลวิจัยว่าเป็นไขมันดี และในประเทศญี่ปุ่นมีวัวสี่สายพันธุ์ที่จัดให้เป็นเนื้อวากิวระดับ World Class หนึ่ง Japanese Black สอง Japanese Brown สาม Japanese Shorthorn สี่ Japanese Polled ไว้วันหลังจะเอาข้อมูลเชิงลึกมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ คิดถึงเนื้อเกรดพรีเมียม คิดถึง K's Market